วันนี้นะครับเรามาพบกับแขกนะฮะเป็นทั้งเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอายุน้อยร้อยล้านเลยดีกว่าครับผม
เหนียว
ที่เหนียว
ไม่เข้า
มีเหตุการณ์ที่แบบที่เคยเจอจ่าๆเจ๋งๆไหม ร้านนี้ขายไหม สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในรายการนะครับล้วงคอเซียนหรือว่าส่องคอเซียนนะครับวันนี้มาพบกับภูมิสองสี่เก้าเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับแขกนะฮะเป็นทั้งเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอายุน้อยร้อยล้านเลยดีกว่าครับผมไปครับไปพบกับสายตรงนะหลวงพ่อแดงใช่ไหม
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมน้องคุณเมืองนนท์นะพี่ชื่อเล่นนะครับชื่อรู้คุณนะ
นุคุณนี่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
เออสิบสามครับพี่ปีนี้
สิบสามใช่ไหม
ครับผม
นุคุณนี่เข้าวงการมากี่ปีแล้ว
น่าจะปีนึงได้แล้วกลมๆ
ต่อกลมๆใช่ไหมโอ้โหเห็นไปออกหลายๆช่องทั้งช่องพี่อ้วนพระรามห้าหลายๆช่องมีแต่คนติดตามเยอะมากนะครับอยากจะสอบถามว่าในการเล่นพระนี่มีแนวทางเล่นแนวทางไหนบ้างที่เข้ามาศึกษาพระพระเครื่องเนี่ยส่วนมาก เล่นหลวงพ่ออะไรเกจิไหนเกจิไหน
หลวงพ่อแดงครับพี่หลักๆเลย
หลักๆเลยหลวงพ่อแดง
หลักๆเลยหลวงพ่อ
วันนี้อยู่ในรายการล้วงคอเซียนหรือว่าส่องคอเซียนวันนี้พี่ขอล้วงคอ
ได้เลย
น้องคุณนะน้องคุณหน่อยว่าสายพระรุ่นไหนวันนี้ขอดูหน่อย
นี้ ห้อยมารุ่นเดียวเลย
นี่นี่นี่ห้อยมารุ่นเดียวนะครับอันนี้หลวงพ่อแดงอันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
เหรียญแม่ทัพครับพี่บล็อกดาวใหญ่
เหรียญแม่ทัพ บล็อกดาวใหญ่
วองวองนิยม
โอ้โหรู้หมดเลยพี่สอบถามหน่อยเหรียญเนี้ยเคยเกิดประสบการณ์อะไรบ้างตั้งแต่เราเล่นพระมาเนี่ยตั้งแต่เราใช้ติดตัวมาเคยมีประสบการณ์เจ๋งๆไหม
เหนียว
ที่เหนียว
ไม่เข้า
มีเหตุการณ์ที่แบบที่เคยเจอจ่าๆเจ๋งๆไหม ที่เคยเจอมีดเคยโดนมีดแทง
มีด หล่นใส่แขน
อ๋อคือหล่นใส่แขนแล้วไม่เข้าเลยโอ้โห คือใส่องค์นี้องค์เดียวเลย
ใช่
พ่อแดง
แต่มันลงแรงอยู่นะพี่นะ
ลงแรงอยู่ใช่ไหมตอนนั้นก็ไม่โดนเลยตอนนั้นคือไม่เป็นไรเลยไม่เข้าเลย
ใช่
เฮ้ย
ถือว่าสุดยอดหลวงพ่อแดงนี่เรานับถือมานานคือ
เหนียวเหนียวนับถือ
คือพ่อคุณพ่อเนี่ยเล่นพระอยู่แล้วใช่ไหม
ลุงเล่นครับผม
อ๋อลุงเล่นก็เลยก็เลยศรัทธา
ครับ
แล้วใส่พ่อแดงทั้งตัวใส่หลวงพ่อแดงองค์เดียวเลย
โชว์
โชว์อันนี้โชว์สวยมากแต่หลวงพ่อแดงองค์เดียวเลย
รู้จักพี่คนนี้ปะ
พี่ภูมิ
รู้จักใช่ไหม
เฮ้ยรู้จักได้ไง
แล้วแล้วรู้จักพี่ปะ
พี่เฉิน
เฮ้ย
พี่กับเขาใครดังกว่ากัน
พี่เฉิน
นี่
เฮ้ย เฮ้ยรู้รู้งานอยู่เป็นนะ
พี่
นี
อยู่เป็นนะเนี่ยโอ้โห
่ รู้เคยดู YouTube ช่องเขาปะ
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วดูเคยดู YouTube ช่องพี่ปะ
เคยไปติดตามช่อง เดี๋ยว
นี่
เคย เอออยู่เป็นนะอยู่เป็นนะ
ตายแล้วโดนพี่ภูมิต่อยแน่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปเอาไปออกรายการหน่อยวันนี้ก็พระเครื่องนี่มีเกจิรุ่นไหนที่นับถืออีกไหม ปู่โต๊ะเคยเกิดประสบการณ์ปู่โต๊ะไหมมีไหมเคยไปขอหลวงปู่เคยไหม
ไม่เคยไม่แต่เมตตาหลวงปู่เมตตา
เมตตา โอ้โหสิบสามนะเล่นพระ
แล้วอีกองค์นึงก็องค์พ่อ
องค์พ่อจตุคามองค์พ่อเนี่ยเคยเกิดประสบการณ์อะไรบ้าง
ใกล้จะเกิดแล้วพี่แต่ยังไม่เกิด
อ๋อเนี่ยไม่เกิดตอนนี้
แต่ขอองค์พ่อว่าให้มีตังค์สักหมื่นปีนี้
โอ้โหได้แน่นอนอายุอายุน้อยร้อยล้านแน่นอนอ่าฝากฝากติดตามหน่อยติดตามช่องทางการติดต่อไง
ตอนนี้มาสี่หมื่นเก้าแล้ว ก็ เฟซก็คุณเมืองนนท์นะพี่คุณเมืองนนท์
อ่า คุณเมืองนนท์นะ
ใช่ครับผม
แล้วช่องทางมีช่องทางทางอื่นไหมก็มีเฟซอย่างเดียวใครแฟนคลับพี่
เฟซอย่างเดียว
FC ที่อยากมาซื้อพระเนี่ยก็ต้องติดตามคุณเมืองนนท์เลย
เฟซเฟซ
นะครับนี่ฝากน้องเลยนะครับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
เนี่ยแต่ว่าองค์นี้ได้ข่าวว่ามีประสบการณ์นะ
เออ ใช่
คืออะไรรู้ป่ะ คือมีกำไรแล้วไงนั่นก็คือประสบการณ์ใช่ไหม
มีกำไรอันนี้ขายไหม
ใช่
นะ
อันนี้ขายไหมเนี่ยขายไหมอย่างเงี้ยไม่ได้ขายด้วยนะพระนะ
ไม่ได้ขาย
ล้านหนึ่งก็ไม่ขายเหรอ
ก็เออร้านนี้ขายไหม
ขายขายขาย
เฮ้ยร้านหนึ่งขายโอ้โหสุดยอดจริงก็ฝากน้องนะน้องรู้คุณนะครับก็ฝากติดตามด้วยก็เอางี้เราฝากเด้งเด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นพระเครื่องในการซื้อขายในการเล่นพระในนี้มีอะไรทางเลยป่ะ <laughs> พี่ดังช่องพี่ช่องพี่อันเนี้ย
เอออยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าหรือไม่ก็พี่ๆที่อยากเล่นพระใหม่ๆก็อยากให้แบบ
อืม อ่า
เล่นพระก็ค่อยๆเข้าหาพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เขาเป็น
เฮ้ยเออ
แล้วก็ให้เล่นพระแท้อย่าไปหลงกับพระเก๊
อืม
ถึงโดนเก๊ก็อย่าไปขาย
เออ
แต่ถ้ามัน จำเป็นจริงๆแล้วแบบเราไม่มีตังค์แล้วก็ขายดูขายสนามเพราะว่าสนามมันใช่โต๊ะแดง
เออขายสนามโต๊ะแดงโต๊ะแดง
แต่แล้วก็อยากให้เล่นมันแบบพระแท้ไปเลยแล้วก็เล่นให้ถูกทางให้เก็บเข้าให้เล่นพวกพระผิวเดิมจะดีสุด
อืม เออ
แล้วแล้วแล้วพี่เล่นพระแบบไหน
เล่นพระดีครับเล่นพระผิวเดิมสวยแชมป์
เล่น เล่นสไตล์ยังไงฮะ
ฮะ
ของพี่นี่สโลแกนรู้ไหม สวยไว้ก่อนแท้ไว้ทีหลัง
เออสวยไว้ก่อนแพ้ไว้หลังเพราะพี่เฉินเล่นเกมหมดเลยพี่ขายไป <laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปติดตาม คนต่อไปว่าจะเป็นใครนะครับไปตามน้องรู้คุณด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ